สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Materialgirls Diary นะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อที่ทั้งแซบและปนไปด้วยความสงสัยที่ค้างคาใจใครหลายคน นั่นคือเรื่องของพฤติกรรมการคุยหลายคน หรือการเก็บตัวเลือกไว้ในสต็อกที่หลายคนเรียกว่าการเผื่อเลือกนั่นเองค่ะ เชื่อไหมคะว่าในยุคดิจิทัลที่การหาคนใหม่เพียงแค่ปลายนิ้วปัด พฤติกรรมนี้กลายเป็นเรื่องที่พบเห็นได้บ่อยมาก จนกลายเป็นวัฒนธรรมการเดทแบบใหม่ ที่สร้างความเจ็บปวดให้คนทุ่มเทไม่น้อยเลยทีเดียว คำถามคือทำไมล่ะ ทำไมคนบางคนถึงไม่ยอมหยุดอยู่ที่ใครสักคน ทำไมต้องบริหารเสน่ห์และคุยกับคนนั้นทีคนนี้ที ทั้งที่บางครั้งเขาก็ดูเหมือนจะชอบเรามากแท้ๆ ในทางจิตวิทยาสิ่งนี้มีคำอธิบายที่ลึกซึ้งกว่าแค่คำว่าเจ้าชู้ค่ะ อย่างแรกเลยที่เราต้องทำความเข้าใจคือทฤษฎีที่เรียกว่า paradox of choice หรือความย้อนแย้งของทางเลือกค่ะ ในโลกยุคปัจจุบันที่เรามีแอปพลิเคชันหาคู่มากมาย สมองของเราถูกล่อลวงด้วยภาพลวงตาว่าจะมีคนที่ดีกว่ารออยู่เสมอ คนกลุ่มนี้มักจะติดกับดักความคิดที่ว่า ถ้าฉันเลือกคนนี้ไปแล้ว แล้วถ้าพรุ่งนี้ฉันเจอคนที่ perfect กว่าล่ะ ฉันจะไม่เสียดายหรอ การคุยหลายคนจึงเป็นการประกันความเสี่ยง หรือ hedging ของพวกเขาเพื่อไม่ให้ตัวเองพลาดโอกาสที่ดีที่สุดไป ซึ่งในความเป็นจริง มันคือความโลภทางอารมณ์ที่ทำให้เขาไม่สามารถสัมผัสความลึกซึ้งกับใครได้จริง ๆ สักคน นอกจากเรื่องทางเลือกแล้วยังมีเรื่องของ self esteem หรือความภาคภูมิใจในตัวเองด้วยค่ะ คนบางคนคุยหลายคนไม่ใช่เพราะเขาต้องการหาคู่ครองที่แท้จริง แต่เขาต้องการการยืนยันหรือ validation จากคนรอบข้าง ทุกครั้งที่มีคนใหม่เข้ามาคุย มาชม มาให้ความสนใจ มันคือการเติมเต็มช่องว่างในใจที่เขารู้สึกไม่มั่นใจในตัวเอง ยิ่งมีคนคุยเยอะ เขายิ่งรู้สึกว่าตัวเองมีค่า มีเสน่ห์และเป็นที่ต้องการ มันเหมือนสารโดปามีนที่หลั่งออกมาเป็นระยะทำให้เขาเสพติดการเริ่มต้นใหม่ แต่หวาดกลัวการลงหลักปักฐานที่ต้องใช้ความพยายามและความรับผิดชอบที่มากกว่าแค่การคุยสนุกไปวันๆ อีกแง่มุมที่น่าสนใจคือเรื่องของ attachment style หรือลักษณะการผูกพันแบบหลีกเลี่ยง หรือ avoidant attachment ค่ะ คนกลุ่มนี้มักจะมีความกลัวลึกๆ ต่อความใกล้ชิด เพราะความใกล้ชิดหมายถึงการต้องเปิดเผยตัวตนที่อ่อนแอ และการต้องพึ่งพาผู้อื่น การคุยหลายคนจึงทำหน้าที่เป็นเกราะป้องกันชั้นดี เพราะตราบใดที่เขายังมีตัวเลือกอื่น เขาก็จะไม่ต้องทุ่มเทใจให้ใครคนใดคนหนึ่งจนเกินไป เขาสามารถรักษาระยะห่างไว้ได้เสมอ เพราะถ้าคนหนึ่งเริ่มเรียกร้องความสัมพันธ์ที่จริงจัง เขาก็แค่ถอยกลับไปหาตัวเลือกที่เหลือ มันคือกลไกการเอาตัวรอดเพื่อไม่ให้ตัวเองต้องเจ็บปวดหรือถูกควบคุมในความสัมพันธ์ค่ะ
นอกจากนี้ยังมีปัจจัยเรื่อง fear of missing out หรือ FOMO ในความสัมพันธ์ ที่เขารู้สึกว่าการผูกมัด คือการเสียสิทธิ์ที่จะได้เจอคนอื่น ๆ ในโลกที่กว้างใหญ่ พฤติกรรมเผื่อเลือกจึงเป็นการสะท้อนถึงความไม่มั่นคงภายในใจ และการขาดวุฒิภาวะทางอารมณ์ ในการจัดการกับความต้องการของตัวเอง ในพอดแคสต์ภาคต่อ ๆ ไป เราจะมาเจาะลึกถึงสัญญาณเตือนว่าเรากำลังตกเป็นหนึ่งในตัวเลือกของเขาหรือเปล่า รวมไปถึงวิธีรับมือ และตัดสินใจว่าเราควรจะอยู่ต่อในเกมนี้ หรือเดินออกมาเพื่อหาความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพมากกว่านี้ จำไว้นะคะว่า คุณไม่ใช่สินค้าในซูเปอร์มาร์เก็ตที่ใครจะมาหยิบไปลองแล้ววางคืน แต่คุณคือคนที่มีคุณค่า และคู่ควรกับการเป็นตัวจริงเพียงคนเดียวของใครสักคนค่ะ การเข้าใจเหตุผลของเขาไม่ได้มีเพื่อให้เรายอมรับพฤติกรรมเขา แต่เพื่อให้เราตระหนักว่าปัญหาอยู่ที่เขา ไม่ใช่ที่ตัวเราเลยแม้แต่นิดเดียวค่ะ หลังจากที่เราเข้าใจเหตุผลเบื้องหลังของคนชอบเผื่อเลือกไปแล้ว คราวนี้ถึงเวลาที่เราต้องกลับมาปกป้องหัวใจตัวเอง ด้วยการหัดสังเกตสัญญาณเตือน หรือ red flags ที่บอกว่าคุณอาจจะเป็นเพียงหนึ่งในตัวเลือก หรือเป็นแค่ตัวสำรองในสต็อกของเขาค่ะ เพื่อนๆ คะ สัญญาณที่ชัดเจนที่สุดอย่างแรกเลย คือความไม่สม่ำเสมอ หรืออาการที่เรียกว่า hot and cold ค่ะ วันนี้เขาอาจจะทักมาหาบ่อยมาก ชวนคุยทุกเรื่องทำให้เรารู้สึกเหมือนเป็นคนสำคัญที่สุดในโลก แต่บทเขาจะเงียบ เขาก็หายไปดื้อๆเป็นวัน หรือหลายวันโดยไม่มีเหตุผลที่สมควรพอ ในทางจิตวิทยา นี่คือการทำสิ่งที่เรียกว่า intermittent reinforcement หรือการให้รางวัลแบบสุ่ม ซึ่งเป็นเทคนิคที่ทำให้เหยื่อเสพติดการรอคอย เพราะเราจะพยายามทำดีเพื่อให้เขากลับมาน่ารักเหมือนเดิม พฤติกรรมนี้มักจะมาคู่กับคำว่ายุ่ง ซึ่งเป็นคำยอดฮิตที่คนคุยหลายคนใช้บังหน้าค่ะ จำไว้นะคะว่าไม่มีใครยุ่งจนไม่มีเวลาส่งข้อความ 10 วินาที ถ้าเขาเห็นว่าเราสำคัญจริง ๆ สัญญาณต่อมาคือการที่คุณไม่เคยอยู่ในแผนระยะยาวของเขาเลยค่ะ ลองสังเกตดูนะคะว่า บทสนทนาส่วนใหญ่จะวนเวียนอยู่แค่เรื่องปัจจุบัน หรือเรื่องที่เน้นความสนุกชั่วครั้งชั่วคราว ถ้าคุณเริ่มถามถึงความสัมพันธ์ในอนาคต เขาจะเริ่มมีอาการบ่ายเบี่ยง เปลี่ยนเรื่อง หรือพูดประโยคที่ดูเหมือนเท่แต่ว่างเปล่า อย่างเช่น ฉันชอบอยู่กับปัจจุบัน ไม่อยากคาดหวัง หรือตอนนี้ชีวิตฉันยังไม่นิ่ง การพูดแบบนี้คือการวางตำแหน่งให้คุณอยู่แค่ในพื้นที่ชั่วคราว เพื่อที่เขาจะได้ถอยออกไปหาคนอื่นได้ง่าย โดยไม่รู้สึกผิดค่ะ สัญญาณที่ 3 ที่พลาดไม่ได้เลย คือความลับเยอะเกินไปค่ะ เขาอาจจะให้ความสำคัญกับความเป็นส่วนตัวสูงผิดปกติ เช่น ไม่เคยพาคุณไปเจอเพื่อน ไม่เคยเล่าเรื่องครอบครัว หรือแม้แต่การวางโทรศัพท์คว่ำหน้าตลอดเวลา และมีอาการลนลานเมื่อคุณเข้าใกล้พื้นที่ส่วนตัวของเขา คนที่มีความโปร่งใสและคุยกับเราแค่คนเดียว เขาจะไม่มีความจำเป็นต้องสร้างกำแพงที่หนาขนาดนั้นค่ะ นอกจากนี้ยังมีพฤติกรรมที่เรียกว่า bread crumbing
หรือการโปรยเศษขนมปังค่ะ นั่นคือการที่เขาจะทักมาแค่นิดๆหน่อยๆ พอให้คุณยังไม่ลืมเขา พอให้คุณยังติดกับอยู่ แต่ไม่เคยให้ความสัมพันธ์ที่เต็มอิ่มจริง ๆ เขาจะมาตอนที่เขารู้สึกว่าคุณเริ่มจะถอยห่าง เขาก็จะกลับมาดึงขาคุณไว้ด้วยคำพูดหวานๆเพียงไม่กี่คำ แล้วก็หายไปอีก นี่คือลักษณะของคนที่มีความฉลาดทางอารมณ์ในทางที่ผิด ที่ใช้ควบคุมคนอื่นเพื่อเก็บไว้เป็นทางเลือก เสริมอีโก้ตัวเองค่ะ อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจคือความแตกต่างระหว่างการคุยเพื่อศึกษาดูใจ กับการคุยเผื่อเลือกค่ะ ความจริงแล้วการคุยหลายคนในช่วงเริ่มต้นของการรู้จักกัน มันไม่ใช่เรื่องผิดร้ายแรงในแง่ของสิทธิส่วนบุคคลนะคะ แต่มันมีเส้นแบ่งที่ชัดเจนอยู่ที่เจตนาและความจริงใจค่ะ การศึกษาดูใจที่สุขภาพดีคือการที่เราเปิดโอกาสให้ตัวเอง ได้รู้จักคนใหม่ๆ แต่เราจะมีความชัดเจนและมีการพัฒนาของความสัมพันธ์ที่เดินไปข้างหน้าเรื่อยๆ มีการเปิดเผยตัวตนมากขึ้น และสุดท้ายจะมีการตัดสินใจเลือกที่ชัดเจน แต่การเผื่อเลือกคือการพยายามรักษาคนทุกคนไว้ในระดับความสัมพันธ์ที่คลุมเครือเท่าเดิมไปเรื่อยๆ โดยไม่มีเจตนาจะพัฒนาไปสู่ความผูกมัดจริง ๆ เป้าหมายของการเผื่อเลือกคือการตักตวงความสุขจากหลาย ๆ แหล่ง โดยไม่ยอมเสียสละอิสระของตัวเองเลย ถ้าคุณเริ่มรู้สึกว่าคุยมานานแล้ว แต่สถานะยังอยู่ที่เดิม และเขาก็ยังดูเหมือนจะแจกขนมจีบไปทั่ว คุณไม่ได้คิดไปเองค่ะ นั่นคือสัญญาณว่าคุณกำลังถูกจัดอยู่ในหมวดหมู่ ตัวเลือกทางจิตวิทยาบอกเราว่า เมื่อไหร่ที่สัญชาตญาณของคุณเริ่มส่งสัญญาณเตือนว่ามีบางอย่างไม่ชอบมาพากล ส่วนใหญ่มันมักจะเป็นเรื่องจริงค่ะ สมองของเราประมวลผลจากข้อมูลเล็กๆ น้อยๆ ที่เรามองข้ามไป เช่นสายตาที่เขาหลบเลี่ยง หรือการตอบแชทที่ดูเหมือนเป็นสคริปต์ที่ใช้ส่งให้ทุกคน คุณต้องฝึกฟังเสียงภายในของตัวเอง และกล้าที่จะตั้งคำถามตรงๆ คนที่มีความจริงใจเขาจะไม่กลัวการถูกถามถึงความชัดเจน แต่คนที่เป็นนักบริหารตัวเลือก เขาจะเริ่มใช้วิธีการ gaslighting หรือการทำให้คุณรู้สึกว่าคุณคิดมากไปเอง คุณงี่เง่าไปเอง เพื่อโยนความผิดให้คุณและรักษาอำนาจในการเผื่อเลือกของเขาต่อไป ในพอดแคสต์ภาคต่อไปเราจะมาคุยกันถึงวิธีตัดวงจร และวิธีเดินออกมาอย่างสง่างาม โดยไม่เสียความมั่นใจในตัวเองไปค่ะ พอกันทีกับการเป็นหนึ่งใน Choice เพราะคุณคือรางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับคนที่รู้จักค่า และพร้อมจะรักคุณเพียงคนเดียวเท่านั้นค่ะ สิ่งสำคัญที่สุดและถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตผู้หญิงอย่างเราเลยนะคะ นั่นคือวิธีการตัดวงจรการเป็นตัวเลือก และการกู้คืนอำนาจในความสัมพันธ์กลับมาไว้ในมือเราเองค่ะ หลังจากที่เราเห็นสัญญาณเตือนมาสารพัดในภาคที่แล้ว สิ่งที่ยากกว่าการรับรู้คือการยอมรับความจริงค่ะ เพื่อนๆ หลายคนมักจะติดกับดักทางจิตวิทยาที่เรียกว่า sunk cost fallacy หรือการเสียดายต้นทุนที่ลงไปแล้ว เรามักจะคิดว่าคุยมาตั้งนาน ทุ่มเทไปตั้งเยอะ ถ้าเลิกตอนนี้ที่ทำมาทั้งหมดก็สูญเปล่าสิ แต่ความจริงคือยิ่งคุณอยู่นานเท่าไหร่ คุณยิ่งเสียต้นทุนเวลาและหัวใจไปกับคนที่ไม่เห็นค่าคุณมากขึ้นเท่านั้นค่ะ
การตัดวงจรเริ่มต้นที่การตั้งคำถามที่ทรงพลังกับตัวเองว่า ฉันต้องการความสัมพันธ์แบบไหนกันแน่ ถ้าคำตอบคือความสัมพันธ์ที่มั่นคงและชัดเจน แต่สิ่งที่เขามอบให้มีแค่ความคลุมเครือ คุณต้องยอมรับว่าความต้องการของคุณกับเขาไม่ตรงกันค่ะ เทคนิคแรกในการตัดวงจรคือการทำ clarity conversation หรือการคุยเพื่อความชัดเจนแบบตรงไปตรงมา โดยไม่ใช้การประชดประชัน คุณอาจจะเริ่มด้วยประโยคที่ว่า ฉันรู้สึกว่าช่วงเวลาที่เราคุยกันมันดีนะ แต่ตอนนี้ฉันเริ่มมองหาความสัมพันธ์ที่มีความชัดเจนและมั่นคงมากขึ้น คุณคิดเห็นเรื่องนี้ยังไง หรือคุณมองภาพเราสองคนไว้แบบไหน การตั้งคำถามแบบนี้คือการคืนอำนาจให้ตัวเองค่ะ เพราะคุณกำลังบอกว่าคุณมีมาตรฐานและมีเป้าหมายชีวิต ถ้าเขาเริ่มบ่ายเบี่ยง อ้างว่ายังไม่พร้อม หรือบอกว่าก็คุยกันแบบนี้ไปก่อนสิ สนุกดีออก นั่นคือคำตอบที่ชัดเจนที่สุดแล้วค่ะ ว่าเขาไม่มีที่ว่างให้คุณเป็นตัวจริง หน้าที่ของคุณไม่ใช่การโน้มน้าวให้เขามารักคุณ แต่คือการขอบคุณข้อมูลนั้น แล้วพาตัวเองออกมาจากพื้นที่ที่ไม่มีอนาคต การตัดวงจรยังรวมไปถึงการฝึกใจให้เลิกเป็นผู้รอค่ะ คนขี้เผื่อเลือกมักจะมีความสุขกับการเห็นคนอื่นมารอเขา ดังนั้นคุณต้องเปลี่ยนเกม โดยการเลิกโฟกัสที่แชทของเขา แล้วหันมาโฟกัสที่ตารางชีวิตของตัวเอง ถ้าเขาหายไปก็ปล่อยให้เขาหายไป ไม่ต้องไปตาม ไม่ต้องไปถามว่าทำไมไม่ตอบ เพราะความเงียบของเขาคือคำตอบที่เสียงดังที่สุดแล้ว ในทางจิตวิทยาพฤติกรรม เราต้องฝึกสิ่งที่เรียกว่า detachment หรือการฝึกไม่ยึดติด คุณต้องตระหนักว่าคุณค่าของคุณไม่ได้ลดลงเลยแม้แต่นิดเดียว จากการที่คนคนหนึ่งไม่เลือกคุณ มันแค่แปลว่าเขาไม่ใช่คนที่คู่ควรกับคุณเท่านั้นเองค่ะ การกู้คืนอำนาจในความสัมพันธ์ยังหมายถึงการกล้าที่จะ no contact หรือตัดการติดต่อในช่วงแรกที่เดินออกมา เพื่อไม่ให้ใจอ่อนเวลาเขาทำพฤติกรรมโปรยเศษขนมปังกลับมาหาคุณจำไว้นะคะว่าคนที่เห็นคุณเป็นตัวเลือก เขาจะกลับมาทักคุณก็ต่อเมื่อเขารู้สึกว่าของเล่นชิ้นเดิมกำลังจะหายไป ไม่ใช่เพราะเขาเห็นค่าคุณจริง ๆ อย่าปล่อยให้ความเหงามาหลอกให้คุณกลับไปติดกับดักเดิมๆ การกลับมาดูแลตัวเองในระดับลึก หรือ self parenting คือหัวใจสำคัญค่ะ ลองใจดีกับตัวเองเหมือนที่คุณใจดีกับเพื่อนสนิท ถ้าเพื่อนของคุณถูกใครสักคนปั่นหัว คุยเผื่อเลือกแบบนี้ คุณจะบอกเพื่อนว่ายังไง คุณก็ต้องบอกให้เพื่อนออกมาใช่ไหมคะ ดังนั้นคุณต้องทำแบบนั้นกับตัวเองด้วยความภูมิใจในศักดิ์ศรีของลูกผู้หญิง การตัดวงจรนี้อาจจะทำให้คุณรู้สึกเหงาและว่างเปล่าในช่วงแรก แต่มันคือพื้นที่ว่างที่จำเป็นมาก เพื่อให้คนใหม่ที่มีคุณภาพ และพร้อมจะเลือกคุณคนเดียวได้ก้าวเข้ามาในชีวิต อำนาจที่แท้จริงไม่ใช่การมีคนคุยเยอะๆ แต่คือการที่คุณสามารถอยู่คนเดียวได้อย่างมีสุข และมีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธความสัมพันธ์ที่ต่ำกว่ามาตรฐานที่คุณตั้งไว้
พอดแคสต์ตอนนี้อยากให้คุณลองจดออกมาเลยค่ะ ว่าสเปคของความสัมพันธ์ที่คุณต้องการจริง ๆ คืออะไร และคนปัจจุบันเขาสอบผ่านกี่ข้อ ถ้าเขาไม่ผ่านแม้แต่ข้อพื้นฐานอย่างความซื่อสัตย์และความชัดเจน ก็ถึงเวลาที่คุณต้องโบกมือลาอย่างสง่างามค่ะ การเดินออกมาไม่ใช่ความพ่ายแพ้ แต่คือการชนะใจตัวเอง และเป็นการประกาศให้โลกรู้ว่าคุณคือของมีค่า ที่มีไว้ให้สำหรับคนที่รู้จักถนอมและเห็นค่าเท่านั้นจริง ๆ ค่ะ ในภาคต่อไปเราจะคุยกันถึงการสร้างภูมิคุ้มกันทางใจ เพื่อไม่ให้เรากลับไปตกหลุมพรางคนเผื่อเลือกได้อีกในอนาคต จำไว้นะคะว่าคุณคือราชินีในอาณาจักรของตัวเอง อย่าลดตัวลงไปเป็นเบี้ยในกระดานของใคร ที่เขาไม่คิดจะรักษาคุณเลยค่ะ
เราจะมาคุยกันถึงเรื่องที่มีพลังที่สุด นั่นคือการสร้างภูมิคุ้มกันทางใจ และการกู้คืนอำนาจในฐานะผู้เลือก ผ่านแนวคิดที่เรียกว่า high value dating หรือการเดทแบบผู้หญิงที่มีคุณค่าในตัวเองสูงค่ะ เพื่อนๆ คะ การที่เราจะดึงดูดความรักที่ชัดเจนและซื่อสัตย์ได้นั้น เราต้องเริ่มต้นจากการปรับจูนพลังงานภายในของตัวเองก่อน ในทางจิตวิทยา มนุษย์มักจะดึงดูดและถูกดึงดูดโดยคนที่มีระดับ self esteem ใกล้เคียงกัน ถ้าเรายังรู้สึกกลัวการถูกทิ้ง หรือรู้สึกว่าต้องยอมทุกอย่างเพื่อให้เขารัก เราจะดึงดูดแต่คนประเภทนักล่า หรือนักบริหารเสน่ห์ที่ชอบความสัมพันธ์แบบไม่ผูกมัดเข้ามาในชีวิต ดังนั้น การสร้างภูมิคุ้มกันด่านแรก คือการเปลี่ยนจาก scarcity mindset หรือการคิดว่าคนดีๆ หายากเหลือเกิน มาเป็น abundance mindset หรือการเชื่อมั่นว่าโลกนี้มีคนดีๆ ที่พร้อมจะรักเราคนเดียวอีกมากมายมหาศาลค่ะ เมื่อคุณเชื่อว่ามีตัวเลือกที่ดีรออยู่ คุณจะไม่ยอมลดตัวลงไปเล่นเกมกับคนที่เห็นคุณเป็นแค่ตัวเลือกนั่นเองค่ะ เทคนิคสำคัญของ High Value Dating คือการทำหน้าที่เป็นผู้คัดกรอง หรือ The Gatekeeper ของหัวใจตัวเอง แทนที่จะมัวแต่นั่งกังวลว่าเขาจะเลือกเราไหม ให้เปลี่ยนมาตั้งคำถามว่า เขาดีพอที่จะได้รับเวลาและพลังงานจากฉันหรือเปล่า การตั้งมาตรฐานหรือ standards ที่แข็งแรง ไม่ใช่การเรื่องมาก แต่มันคือการรู้ว่าเราคู่ควรกับอะไร มาตรฐานพื้นฐานที่คุณควรมีคือความสม่ำเสมอ ความซื่อสัตย์และการให้เกียรติ ถ้าใครให้สิ่งนี้ไม่ได้ตั้งแต่เดือนแรก นั่นคือสัญญาณให้คุณคัดเขาออกทันที โดยไม่ต้องรอให้เขามา ghost คุณก่อนค่ะ การเดทแบบมีวุฒิภาวะ คือการอนุญาตให้ตัวเองค่อยๆทำความรู้จักคนอื่นแบบไม่รีบร้อน เราสามารถคุยเพื่อศึกษาดูใจได้ แต่เราต้องมีความชัดเจนในเจตนา และสังเกตพฤติกรรมของอีกฝ่ายอย่างเป็นกลางที่สุด การสร้างภูมิคุ้มกันทางใจยังรวมถึงการฝึกอยู่กับความโสดอย่างมีความสุข หรือที่เรียกว่า happy solitude เพราะเมื่อคุณไม่ได้ออกเดทด้วยความเหงาหรือความโหยหา คุณจะมีสติและมองเห็น red flags ได้ชัดเจนขึ้นมาก คุณจะกลายเป็นคนที่ดูแพง เพราะความสุขของคุณไม่ได้ขึ้นอยู่กับข้อความของใคร แต่ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจในชีวิตของตัวคุณเอง
นอกจากนี้เราต้องเข้าใจเรื่อง emotional investment หรือการลงทุนทางอารมณ์ ที่ต้องค่อยเป็นค่อยไป อย่าเพิ่งทุ่มเทใจให้ใคร100%เพียงเพราะเขาพูดจาดี หรือทำดีด้วยในเวลาสั้นๆ จงให้เขาพิสูจน์ตัวเองผ่านกาลเวลา ความรักที่แท้จริงคือการวิ่งมาราธอนไม่ใช่การวิ่ง100 เมตรค่ะ คนที่หวังจะเผลอเลือก เขาจะทนไม่ได้กับการรอคอยและการพิสูจน์ใจในระยะยาว เขาจะค่อยๆ หายไปเองเมื่อรู้ว่าคุณไม่ใช่เหยื่อที่เคี้ยวง่ายพอ พอดแคสต์ตอนนี้อยากให้ทุกคนลองเปลี่ยนมุมมองใหม่นะคะ การที่คนเผลอเลือกคนนั้นหายไปจากชีวิตคุณ มันไม่ใช่ความสูญเสีย แต่มันคือการทำความสะอาดพื้นที่ใจ เพื่อให้สิ่งที่ดีกว่าก้าวเข้ามา คุณคือรางวัลที่ยิ่งใหญ่ และคนที่คู่ควรกับคุณคือคนที่กล้าประกาศให้โลกรู้ว่า เขามีคุณแค่คนเดียว และเขาภูมิใจที่มีคุณอยู่ข้างๆ จงรักษามาตรฐานของคุณไว้ให้สูง และอย่าลดเพดานลงมาเพียงเพราะกลัวว่าจะไม่มีใครมาถึง เพราะคนที่ดินสูงเท่าคุณเท่านั้น ที่จะเป็นคู่แท้ที่เดินร่วมทางกันได้อย่างยั่งยืนค่ะ บทเรียนเรื่องคนเผลอเลือกในครั้งนี้ ขอให้เป็นครูที่สอนให้เราแข็งแกร่งขึ้น รักตัวเองมากขึ้น และกล้าที่จะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเองเสมอ ขอบคุณทุกคนที่ร่วมเดินทางมาด้วยกันจนถึงตอนจบนะคะ หวังว่าเนื้อหาทั้งหมดนี้จะเป็นแสงสว่างและเป็นพลังใจ ให้เพื่อนๆทุกคนได้เจอความรักที่ชัดเจนและมั่นคงในเร็ววันค่ะ จำไว้นะคะว่าอำนาจในการเลือกเป็นของคุณเสมอ และคุณคือคนเขียนบทชีวิตรักของตัวเอง รักตัวเองให้มาก แล้วโลกจะส่งคนที่รักคุณจริง ๆ มาให้เองในเวลาที่เหมาะสมที่สุดค่ะ